สวัสดีพี่น้อง S3 ที่น่ารักทุกคนเนาะมืัอนี้เก๋ไปซืป้อกัปนะพี่น้องนะไปซื้อกัปกแคมหน้านี่เนาะเพราะว่าไปยิ่งแรงว่าดไดเห็นกระแตกินม,กกะ,มะกอกมะก้อพี่น้องมืัอนี้จะไปซื้อกัปเนาะว่ามันจะถือบอี่นาะเบิร์นตรงกันเลยพูดแล้วเนาะพี่น้องเนาะบอนไปใส่กับผู้พระโกบกในไงๆพะหลาดพี่น้องพระโกบกค่อยเห็นเพื่อนเนาะ น,นี่ก็เข้ามาหมอก้อนหมอก่อ,กอแล้วไปน,ะ,นะเขาบ้านกระแตกินแล้วเนาะนี่มกอก่อนี่นะพี่น้องกระแตกินนะนพี่น้อยใส่หอนไม้นี่เนาะว่ากระแตมันม่ใต้ตา,ตามหอนไม้นะพี่นนะ้อง Beside tò tì song, kino kìm nó, nìm cốc nì kìm này kìm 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 nó kìm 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 อกอเนี่พี่น้องใส่นี่เนาะใส่ตีนจอมพูนี่ยนะพี่น้องพนอะกระแตมันมักไปเล็บจอมพูนเนาะนี่นนด่างนี้ก็ยุบเท้างจอมพูนด่างนั้นก็ยุบพูนเนาะนีะ่ไปใส่อีกยังไงอีกหลังนั้นใส่พูนเนาะนี่พี่น้องหลังนี้ใส่จอมพูนคือกันเนาะใส่กอะเนาะ เอนยุ่งขนาดนี้เดีจะได้กลับบอดแล้วพี่น้องเนาะใส่แล้วล่ะเดีมาใส่กลับนูโต่อนะพี่น้องนู่ ยูแคมชวนมันต้นนะพี่น้องนะตอนนี้ก็ตอนแรกแล้วพี่น้องเนาะคับนิดเน,นะาะยจะได้เข้ามายามกั๊บนะพี่น้องนะว่ามันถึิหรือดีบอาเบิกน้ำไปเลยพี่น้องนี่เอาหอดก,กุบไปเพี่น้องเนาะ กระเล่นกระเล่นกระเล่นกินมะกอพี่น้องยิ่งกระเล่นก็เนาะได้รไรไปน้องไรเนี่ยตกแล้วเนาะเล่นมากินมะกอพี่น้องเนี่ยพี่น้องนะพยายามกัปก็พี่น้องใช่จมพบนเมื่อเช้าเนาะรู้กันพี่น้องมันสิบคน

หลังนึงก็บ่ทันลั่นลางนี้ก็บ,บ่ทันลั่น,าน,บบนยามหลังลาง,ลางต่อไปโอ้ทันลั่นพี่น้องเอ้ย Nó thân lắm Ui, nó chọc tổ rồi Cái lên tên nướng, cái tên nướng nữa Thì phải giờ những làng nướng vì nó Phải giảm nướng to nữa Làng nướng xây cũng như gì nó Mà mình thịt thử được không nữa Xây quá, lùng còn thay Ôi. bỏ lăn thì nó bỏ thử nó nó phải gì đây cắp ba là phải nói กลับมือเทงมื่ออารถถ่ายกลับบ้านนะพี่น,นนะ